สวัสดีครับ ก็เห็นที่ประเทศไทยมีข่าวออกมาเรื่องของการระบาดของมาลาเรียนะครับ สายพันธุ์ Plasmodium knowlesi นะครับ ก็จริงๆเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ผมเชี่ยวชาญอะไรมากนะครับ แต่ว่าเนื่องจากการที่ตอนช่วงที่ผมอยู่ประเทศไทยใช้ทุนอยู่นั้นก็มีโอกาสได้รักษาเคสมาลาเรียบ้างนะครับ ก็เลยจะเอามาเล่าสู่กันฟังว่าตัวนี้มันมีอะไรที่เราต้องน่ากังวลมั่งนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ตนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับมาลาเรียนั้นก็อย่างที่ทุกๆท่านทราบนะครับ มันมีชื่อหลายๆ ชื่อบางทีก็เรียกว่าไข้ป่านะครับ ไข้จับสั่นบ้างนะครับ จริงๆมันก็เกิดจากเชื้อปรสิตตัวหนึ่งชื่อ Plasmodium นะครับ แต่ว่ามันก็มี Plasmodium อยู่หลายหลายสายพันธุ์นะครับ ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์เนี่ยก็มีอยู่ 5 สายพันธุ์ด้วยกันนะครับ ก็อาจจะจำชื่อไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ก็ Plasmodium knowlesi ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะ แต่ Plasmodium knowlesi เนี่ยมันมาจากลิงนะครับ เป็นพวกลิงหางยาวนะครับ หรือลิงหางหมูพวกนี้นะฮะ มันอยู่ในป่านะครับ ถ้าส่วนใหญ่ก็จะติดมาจากพวกในคนที่เข้าไปอยู่ในป่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีโอกาสได้รับเชื้อตัวนี้มานะครับ มันสามารถทำให้เกิดมาลาเรียที่รุนแรงมากๆได้นะครับ ตัวอื่นๆของมาลาเรียที่สามารถทำให้เกิดมาลาเรียได้นั้นก็จะมีความแตกต่างกันไปตามความรุนแรงลักษณะแล้วก็สิ่งที่เราตรวจพบนะครับ อีกตัวหนึ่งซึ่งน่ากังวลก็คือ Plasmodium falciparum นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดมาลาเรียขึ้นสมองได้ มาลาเรียรุนแรงได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะได้พูดรวมๆไปกับตัว Plasmodium knowlesi นั่นเองนะครับ อีก 3 ตัวที่มีความเกี่ยวข้องก็จะเป็น Plasmodium malariae นะครับ ตัวนี้ลักษณะมันจะคล้ายกับตัว Plasmodium knowlesi เลยเวลาที่เราดูเม็ดเลือดนะครับ Plasmodium พวกนี้หรือว่ามาลาเรียเนี่ยมันชอบเข้าไปอยู่ในเม็ดเลือดคนนะครับทำให้เกิดเม็ดเลือดแดงแตกแล้วพอเราแตกทีนึงเนี่ยมันก็จะมีไข้สูงขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะได้กล่าวต่อไปนะฮะตัว Plasmodium malariae เนี่ยมันก็จะลักษณะคล้ายๆคล้ายๆกับ Plasmodium knowlesi นะครับแต่ว่ามันจะไม่ค่อยอาการรุนแรงเท่า Plasmodium knowlesi นะครับ อันต่อมาก็จะเป็น Plasmodium vivax แล้วก็ Plasmodium ovale นะครับสองตัวนี้เนี่ยมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือมันมีช่วงระยะเวลาของชีวิตมันซึ่งสามารถซ่อนตัวอยู่ ในคนได้อยู่ในตับได้ แล้วก็วันดีคืนดีมันก็มีอาการกำเริบขึ้นมานะครับ คืออย่างเช่นถ้าเราเจอว่าเป็น 2 ชนิดนี้เรารักษาแล้ว พอหายแล้วเนี่ยเราจะต้องให้ยาเพื่อที่จะไปไม่ให้เชื้อตัวนี้มันกลับมาใหม่นะครับ ก็จะต้องให้ยากดมันไว้นะครับ หรือว่าให้ยาไปทำลายตัวที่มันซ่อนอยู่นะครับ ตัวนี้อาจจะมีชื่อเรียกที่หลายๆ คนอาจจะไม่รู้จักไม่คุ้นหูไม่เป็นไรนะครับ มันชื่อว่า hypnozoite นะครับ hypno ก็คือหลับนะครับ เหมือน hypnotic แปลว่าสะกดจิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ hypnozoite ก็จะเป็นตัวที่ซ่อนอยู่ในตับอย่างเงี้ยแล้วพอวันดีคืนดีมันก็ออกมานะครับ สร้างปัญหาให้เรามีไข้ขึ้นมาใหม่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นถ้าเป็น Plasmodium vivax หรือ Plasmodium ovale เนี่ยทางเวลาที่เราเรียนนะเราก็ต้องรับรู้ว่ามันจะต้องให้ยาป้องกันไม่ให้มันกลับมาใหม่นะ ไม่งั้นมันจะกลับมาใหม่แน่นอนนะฮะ ส่วน Plasmodium malariae ซึ่งเมื่อกี้ผมบอกว่าลักษณะทางรูปร่างของมันเนี่ยเวลาถ้าเราดูกล้องจุลทรรศน์มันจะคล้ายๆกับตัว Plasmodium knowlesi ที่เรากำลังจะพูดถึงวันนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันตัวอื่นนะครับไม่มีตัวไหนที่มันมี hypnozoite หรือว่าซ่อนตัวอยู่ในร่างกายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Falciparum knowlesi หรือ malariae แต่ malariae เนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือบางคนเนี่ยไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ แล้วมันก็จะอยู่ในเลือดไปเรื่อยๆได้ บางทีเป็นเดือนเป็นปีเลยนะครับ มันจะทำให้เกิดภาวะต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น มีอาการโลหิตจางเรื้อรังนะครับ เพราะเม็ดเลือดแดงมันแตกทีละนิดทีละหน่อยอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ มันก็จะขาดธาตุเหล็กโลหิตจางได้นะครับ อาจจะทำให้เกิดภาวะโปรตีนรั่วในไตได้นะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาของตัวนี้เหมือนกันนะครับ โอเค แต่เราไม่กล่าวถึงนั้นเรามากล่าวถึงเรื่องของ knowlesi ดีกว่า ซึ่งเป็นตัวที่กำลังสนใจอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันมาเกี่ยวอะไรกับลิงในตอนนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ลิงก็มีฝีดาษลิง ตอนนี้ยังมีตัว Plasmodium knowlesi ซึ่งเกี่ยวข้องกับตัวลิงขึ้นมาซะอีกนะครับ ก็ นี่แหละครับ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่ง ไม่รู้มันเกี่ยวอะไรกับลิงหรือเปล่านะครับ แต่อย่างไรก็ตาม Plasmodium knowlesi เนี่ยนะครับ มันเป็น Plasmodium ซึ่งเวลาเข้าไปเนี่ยมันจะติดเชื้อทางยุงก้นปล่องนะครับ คือมาลาเรียทุกอย่างเนี่ยมาทางยุงก้นปล่องหมดนะครับ ยุงก้นปล่องมันไปกัดพวกลิงพวกนั้นนะครับ แล้วก็มากัดคน มันก็ปล่อยเชื้อเข้ามาสู่คนนะครับ เชื้อมันก็จะเข้าไปที่ตับในตอนแรก มันก็แบ่งตัวที่ตับเสร็จปุ๊บ มันก็จะแตกออกมาแล้วก็กระจายไปตามกระแสเลือดนะครับ ตัวเชื้อเนี่ยมันจะชอบเม็ดเลือดแดงมากนะครับ เชื้อมาลาเรียทุกตัวจะชอบเม็ดเลือดแดง มันจะเข้าไปอยู่ในเม็ดเลือดแดงปุ๊บ พอมันเข้าไปอยู่ในนั้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบ่งตัวนะแบ่งตัวเสร็จปุ๊บมันก็จะทำให้เม็ดเลือดแดงแตกออกมา เพื่อที่จะปล่อยลูกหลานของมันออกมาข้างนอก แล้วก็ไปจับกับเม็ดเลือดแดงตัวอื่นๆนะครับ เวลาเม็ดเลือดแดงมันแตกหนึ่งครั้งเนี่ยเราก็จะมีไข้ขึ้นมานะครับ ทีนี้การที่เรามีมาลาเรียหลายชนิดเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เรามีลักษณะวงจรของการแตกของเม็ดเลือดแดงที่ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวที่เร็วที่สุดก็คือ Plasmodium knowlesi นะครับ ใช้เวลา 24 ชั่วโมงในการครบวงจรการอยู่ในเม็ดเลือดแดงของมัน ดังนั้นพอครบ 24 ชั่วโมงมันแตกปุ๊บเราก็จะมีไข้สูงขึ้นมาทันทีนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวอื่น เช่น เป็น Plasmodium malariae ซึ่งลักษณะมันคล้ายกันเนี่ยใช้เวลาประมาณ 72 ชั่วโมงเราถึงจะมีไข้ขึ้นมาทันทีหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นตัวอื่น Plasmodium vivax Plasmodium ovale Plasmodium falciparum 3 ตัวนี้มันจะใช้เวลาประมาณ 2 วันหรือ 48 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นอันนึงซึ่งเวลาที่เราเรียนแพทย์เราจะต้องมานั่งท่องจำพวกนี้แหละครับว่ามันกี่วันแล้วมีสามารถมีระยะต่างๆ ได้อย่างไรบ้างแต่ละระยะนี่มันเรียกชื่อว่าอะไรนะครับ มันมีกี่ตัวนะครับ ผมเคยมีข้อสอบที่เขาถามเลยว่าสามารถที่จะแบ่งเป็นตัวพวกนี้ได้กี่ตัวทั้งหมดนะครับ ก็ยากเหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ลืมไปแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้ความรู้ตรงนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยเราก็ไม่มีมาลาเรียนะครับ ถ้าจะมีก็เพราะว่าคนที่เดินทางมาจากแถบนั้นนะฮะ ส่วนมาลาเรียสิ่งหนึ่งซึ่งมันสำคัญ เวลาในทางปฏิบัตินะครับคือเราจะต้องระวังว่าลักษณะอาการของมันเนี่ยคล้ายกับโรคไข้เลือดออกได้นะครับแต่ไข้เลือดออกเนี่ยมันไม่มียารักษาเฉพาะนะครับแต่มาลาเรียเนี่ยมีและถ้ามาลาเรียไม่รักษาแล้วอาการรุนแรงเนี่ยเสียชีวิตได้นะครับ ตัว2ตัวนี้นะครับสิ่งหนึ่งซึ่งอาการมันจะคล้ายกันได้ก็คือแน่นอนมีไข้ปวดเมื่อยตามร่างกายปวดหัวมากๆนะครับคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียปวดท้องเนี่ยจะมีคล้ายๆกันหมดเลยทั้งมาลาเรียทั้งเรื่องของไข้เลือดออกนะครับดังนั้นวิธีในการแยกเนี่ยนะครับเวลาเรียนหมอเนี่ยเราก็จะเอาเลือดมาตรวจนะครับเราจะเอาเลือดมาตรวจเอามาไถเป็นสไลด์นะครับแล้วก็ส่องกล้องจุลทรรศน์ดูว่ามันมีตัวเชื้อที่เป็นมาลาเรียไหมเพราะว่าถ้าเป็นไข้เลือดออกเนี่ยมันเป็นไวรัสเรามองไม่เห็นยังไงก็ไม่เจอนะครับแต่ถ้าเป็นมาลาเรียมันเป็นปรสิตที่มีขนาดใหญ่นะครับเราก็จะเห็นเวลามันอยู่ในเม็ดเลือดแดงหรือบางทีมันลอยไปลอยมานะครับเราก็จะเห็นได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการบ่งบอกว่ามันคืออะไร นี้นอกเหนือจากนั้นคือเราดูที่เม็ดเลือดเนี่ยเราจะสามารถบอกได้ว่ามันมีมาลาเรียหรือเปล่าเราก็ยังบอกได้อีกว่ามันเป็นมาลาเรียสายพันธุ์ไหนนะครับเพราะว่าแต่ละสายพันธุ์นั้นมีความเฉพาะที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็รักษาอาจจะมีความแตกต่างกันไปด้วยนะครับ มาลาเรียเนี่ยในทางปฏิบัติเราแบ่งตามความรุนแรงเป็นหลักนะครับยิ่งรุนแรงมากเราต้องยิ่งรักษาแบบใช้ยาที่มัน ฉีดเข้าเส้นเลือดฉีดเข้ากล้ามอย่างนี้เป็นต้นนะครับมาลาเรียที่รุนแรงเนี่ยจะมีหลักๆอยู่2ตัวเลยคือมาลาเรียโนไซตัวนี้นะครับแล้วก็มาลาเรียฟาลซิพารัมนะครับ2ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันทำให้อวัยวะภายในของเรามีปัญหาได้เพราะว่ามันแบ่งตัวได้รวดเร็วมากปริมาณปรสิตหรือพาราไซต์ที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยมันจะเยอะนะครับเวลามันเยอะเนี่ยก็จะเกิดปัญหาต่างๆเช่นทำให้ไตวายนะครับทำให้ตับวายหรือมาลาเรียขึ้นสมองอย่างเงี้ยบางคนเคยได้ยินนะครับมาลาเรียฟาลซิพารัมขึ้นสมองเป็นต้นนะครับ นอกเหนือจากนี้ก็ทำให้เกิดการช็อกการติดเชื้ออย่างอื่นแทรกซ้อนเช่นการติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อนเราก็เจอได้นะครับ เนี่ยพวกนี้ถ้ามันเป็นอาการรุนแรงเมื่อไหร่หรือเราตรวจเลือดแล้วเจอว่าปริมาณปรสิตหรือพาราไซต์คือตัวมาลาเรียเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับเราอาจจะต้องจำเป็นในการให้ยาแบบฉีดนะครับ ยาแบบฉีดเนี่ยก็มีประโยชน์ในคนที่คลื่นไส้อาเจียนมากทานอาหารอะไรไม่ได้ก็เหมือนก็ต้องให้แบบฉีดนะครับ สมัยที่ผมใช้ทุนอยู่ประเทศไทยตอนนั้นเนี่ยยังมีโรงพยาบาลผมจำได้ว่ารู้สึกจะมีแค่ยาควินินนะฮะควินินแบบฉีดนะครับ ควินินแบบฉีดในปัญหาของมันก็คือว่ามันไม่ค่อยดีเท่ายาอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วควินินเนี่ยมันจะทำให้น้ำตาลตกได้นะครับเวลาน้ำตาลตกก็จะมีปัญหาเราก็ต้องมาเจาะน้ำตาลดูเรื่อยๆนะครับแต่ว่า เราก็ต้องระวังด้วยนะครับว่ามันจะตกเมื่อไหร่เพราะว่าการติดเชื้อเองก็ทำให้น้ำตาลตกนะครับทั้งการรักษาและการติดเชื้อก็ทำให้น้ำตาลตกได้นะครับเราก็ต้องมาคอยดูว่าคนไข้น้ำตาลตกหรือยังนะครับแล้วถ้าเป็นมาลาเรียรุนแรงเนี่ยเราจะเจาะเลือดทุกๆ12ชั่วโมงเลยนะครับเพื่อดูปริมาณของเชื้อนะฮะเพราะว่าบางครั้งเชื้อมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ต้องระวังแล้วเอ๊ะมันจะขึ้นสมองหรือเปล่านะครับ หรือถ้าเกิดเรารักษาไปปริมาณเชื้อมันลดลงลดลงโอเคเราต้องเจาะไปจนกระทั่งมันไม่ขึ้นนะครับเราถึงจะแน่ใจว่าโอเคคนนี้มาลาเรียหายไปแล้วนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าชนิดอะไรด้วยอย่างเช่นถ้าเป็นชนิด Vivax Ovale เนี่ยเราจะต้องให้ยากดไม่ให้มันกลับมาอีกนะครับคือให้ต่ออีก2อาทิตย์อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ทีนี้ ยาที่ผมบอกก็คือช่วงที่ผมอยู่ประเทศไทยตอนนั้นที่โรงพยาบาลผมเนี่ยมันมีตัวควินินนะฮะแต่ตอนหลังๆรู้สึกจะมีตัวที่เจ๋งกว่านั้นนะครับก็คือตัว artesunate นะฮะตัวนี้เนี่ยมันเป็นยาที่สามารถฆ่าตัวเชื้อมาลาเรียได้ค่อนข้างเร็วนะครับเป็นยาฉีดนะครับ ตัวนี้เราก็มักจะให้หรือ artemether ตัวนี้นะครับก็จะมีตัวที่สามารถฉีดได้นะครับก็ช่วยเหมือนกันนะฮะก็ฉีดไปจนกว่าคนไข้จะเริ่มดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะทาน ยาทางปากได้นะครับถ้าทานยาทางปากได้หรือว่าอาการไม่ค่อยรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเช่นว่าเรามีไข้ปวดหัวปวดเนื้อตัวนิดหน่อยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีอาการอะไรอื่นๆเลยสักนิดเดียวนะครับเราอาจจะให้เป็นยากินอย่างเดียวเลยก็ได้นะครับโดย ปัญหาของแถบ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็คือว่ามันมักจะดื้อยามาลาเรียมักจะดื้อยานะครับ ยาที่สมัยก่อนใช้กันบ่อยๆก็คือยาตัวคลอโรควินนะฮะหรือไฮดรอกซีคลอโรควินนะครับเราเคยได้ยินใช่ไหมครับไฮดรอกซีคลอโรควินที่เอาไว้ใช้รักษาที่ตอนแรกมีคนเอามาบอกว่าใช้รักษาโควิดได้ใช้ป้องกันโควิดมันใช้ไม่ได้นะครับไม่ต้องมาสนใจนะครับมันใช้ในการรักษามาลาเรียบางตัวนะครับแล้วก็ใช้ในการรักษาโรคข้อรูมาตอยอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับหรือโรคบางอย่างได้นะครับแต่ว่าไม่มีที่ใช้ในโรคโควิดนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้ในมาลาเรียได้แต่ปัญหาของไทยอย่างเงี้ยคือเชื้อมันมักจะดื้อยาคลอโรควินหรือไฮดรอกซีคลอโรควินไปแล้วก็เลยจำเป็นจะต้องใช้ยากลุ่มตัวอื่นนะครับ มันมักจะเป็นยาที่มียา 2-3 ตัวผสมอยู่ด้วยกันนะครับเป็นยาแบบกินนะ มันก็จะเป็นเดี๋ยวผมจำชื่อไม่ค่อยได้ artemether บวกกับ lumefantrine นะครับ ยา2ตัวนี้นะครับมันรวมกันอยู่เป็นยาที่เราต้องกินนะกินทั้งหมดประมาณ 2-3 วันส่วนใหญ่ก็3วันนะฮะที่เท่าที่ผมจำไม่ผิดนะครับตัวนี้ก็จะสามารถที่จะทำให้เชื้อมันหายไปจากร่างกายเราได้ค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็อย่างที่บอกถ้าเกิดสมมติกรณีเป็นเชื้อ Vivax หรือ Ovale ก็จำเป็นจะต้องกินยาที่ต่อเนื่องไปอย่างน้อย2อาทิตย์นะฮะ การรักษาพวกนี้มันยุ่งยากมากเพราะว่าเราไม่สามารถให้ยาเหมือนกันได้ในทุกคนเพราะว่าข้อแรกมันขึ้นกับความรุนแรงอันที่2ขึ้นกับว่ายาที่เราต้องการใช้มันมีหรือเปล่าอันที่3คือคนบางคนใช้ยาบางตัวไม่ได้นะครับ เช่นสมมุติว่าท่านเป็น มาลาเรียที่สามารถซ่อนตัวอยู่ในร่างกายได้เช่นกรณีของ Vivax กับ Ovale เนี่ยมันจะมีตัวที่เรียกว่า hypnozoite ซ่อนอยู่ในตับแล้วก็รอวันดีคืนดีมันก็เป็นมาลาเรียกำเริบขึ้นมาอีกนะครับพวกนี้เนี่ยเราจะต้องให้ยากลุ่มหนึ่งชื่อว่า primaquine อย่างเงี้ยนะฮะเพื่อที่จะให้มันไม่ออกมานะครับให้มันตายไปซะนะครับ อย่างเงี้ยนะครับถ้ามันออกมามันก็โดนฆ่าทิ้งนะครับให้ไป2อาทิตย์ปัญหาของยา primaquine ก็คือว่าถ้าท่านมีโรค G6PD เนี่ยท่านกินไม่ได้นะครับจะทำให้เม็ดเลือดแดงยิ่งแตกใหญ่อันนี้ก็ยิ่งน่ากลัวนะครับ ก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของคุณหมอโรคติดเชื้อเขาแล้วกันว่าจะทำยังไงนะครับเพราะบางทีต้องกินยาบางตัวกดมันไว้นะครับ ทีนี้ Plasmodium knowlesi คนไหนบ้างที่เสี่ยงนะ คนไหนที่เข้าไปอยู่ในป่าเนี่ยเสี่ยงแน่ๆนะครับ มันจะยังไม่ได้สามารถติดจากคนสู่คนได้นะครับ ก็คนไหนที่ไปยุ่งตรงไหนที่มันมีลิงป่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เข้าไปในป่าลึกๆเนี่ยยุงเยอะๆเนี่ยนะครับ มีโอกาสติดได้นะครับ เพราะมาจากยุงก้นปล่องนะครับ คนที่มักจะมีอาการรุนแรงก็คือคนที่อายุเกิน 15 เป็นต้นไปอันนี้มักจะเป็นในผู้ใหญ่นะครับ ในเด็กมันไม่ค่อยรุนแรงนะครับ ในผู้ใหญ่มันรุนแรงได้นะครับ เนี่ยคือปัญหานะฮะ แล้วก็แน่นอนว่าถ้าเรามุดเราเป็นเนี่ย เราแบ่งตามอาการมากอาการน้อย แล้วเราก็จะต้องเจาะดูเลือดดูระดับของปริมาณตัวมาลาเรียว่าอยู่ในร่างกายเรามากน้อยแค่ไหน ถ้ามันอยู่มากๆนะครับ หรือเรามีอาการมากบางครั้งอาจจะเป็นจะต้องได้รับยาฉีดนะครับ อวัยวะต่างๆอาจจะโดนมันทำลายไปได้ แล้วบางครั้งมีมาลาเรียมากกว่า1สายพันธุ์อยู่ใน1คน ดังนั้นการรักษาก็อาจจะแปลกประหลาดไปนิดหน่อยนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นความรู้ทั้งหมดที่ผมพอจะจำได้ ที่สมัยเรียนนะครับ จริงๆมาลาเรียเนี่ยมันมีความยากมาก ผมจำได้ว่าสมัยเรียนมันเยอะมาก แล้วก็เราต้องดูเม็ดเลือดในระยะต่างๆ ซึ่งเชื้อมันสามารถเข้าไปอยู่ได้ แล้วก็ในแต่ละระยะเนี่ยมันหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละมาลาเรียหน้าตาก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับ ทำให้มันยิ่งยากเข้าไปใหญ่ แล้วก็รวมถึงยาที่ใช้นะครับ ต่างๆ ดังนั้นโดยสรุปแล้วเอาเท่าที่คิดว่าจำเป็นต้องรู้นะครับมาลาเรียโนไซเนี่ยมันมาจากลิงหางยาวแล้วก็ลิงหางหมูนะครับ อยู่ในป่าถ้าใครไปอยู่แถวนั้นเยอะๆก็จะมีปัญหาได้นะครับ ต้องป้องกันการถูกยุงกัดนะครับ ใส่เสื้อผ้าแขนยาวฉีดพวกยากันยุงไว้ แล้วก็อย่าไปอยู่ในที่ที่มันมียุงเยอะนะครับ ถ้าท่านเป็นคนที่อายุเยอะหน่อยนะครับ ก็ต้องระวังถ้าเราไปในถิ่นที่มันมีการระบาดนะครับ แล้วอยู่ๆกลับมามีไข้สูงมีปวดเมื่อยตามร่างกายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ควรจะต้องรีบไปตรวจเลยนะครับ ตรวจก็ต้องแยกระหว่างไข้เลือดออกนะครับกับมาลาเรียนะครับ หรือบางคนมีทั้งคู่นะครับ ก็ต้องไปตรวจให้ชัดเจนนะครับ ถ้าตรวจแล้วเนี่ยก็จะเป็นการตรวจแยกสายพันธุ์ว่าเป็นสายพันธุ์ไหนนะฮะแต่ละสายพันธุ์ก็อาจจะมีความแตกต่างที่ไม่เหมือนกันบางสายพันธุ์สามารถซ่อนอยู่ในร่างกายเราได้แล้วก็ออกมากำเริบได้แต่โนไซไม่ได้นะครับนะฮะบางทีบางคนมีมาลาเรียมากกว่า2ชนิดในคนเดียวกันก็ได้นะครับก็ต้องระวังตรงนี้นะฮะ การรักษาขึ้นอยู่กับว่าเป็นมาลาเรียแบบรุนแรงหรือไม่รุนแรงถ้ารุนแรงมากๆเช่นมีอันเพ้อสับสนไตวายตับวายนี่แน่นอนต้องรักษาในโรงพยาบาลแล้วจำเป็นจะต้องให้ยาแบบฉีดก่อนนะครับแล้วพออาการดีขึ้นค่อยเปลี่ยนเป็นยาแบบกินนะครับส่วนว่ารักษายังไงมีรายละเอียดอะไรบ้างผลข้างเคียงอะไรยังไงเนี่ยพวกนี้สามารถสอบถามคุณหมอในโรงพยาบาลได้ถ้าเกิดว่าท่านป่วยขึ้นมาจริงๆนะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ